อ๋อเจ๊จ๋ามาบ้านบ่
แมน
อืม
ขี่รถมาน้ำกันเหรอแม่ยังงั้นเดี๋ยวหนูไปถ่าย
มันขึ้นคืออยู่ชุมพรอยู่
เดี๋ยวแม่ไปถ่ายรถก็เจ๊จ๋า
เออ คือเช็คอินว่ารออีกคืนหนึ่งนะเพิ่นวะ
แม่ก็เลยว่ามันขึ้นแล้วบ่ลูกยัง
โอ้ยขันสาวนุ่นมาว่าแฉเอาไปล่องได้นี่ กลางเดินผุ่น
ไอ้นุ่นครับได้นี่ไอ้นุ่นมาก
ก็บอกกันก็เลยพากัน
มามาแต่ว่ามามาแต่ว่า
สอบสอบหนูไปสอบบนรถก็ได้แม่ว่าสั่น
อืม
ไปเลยเอาไปจอด
แต่ลองขับเบิ้งมันเลยท่านมันดุเนี่ย
เมื่อนั้นเนาะขับไปเลยเลยไหม
ก็ว่าเขาต้องมีงานอยู่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่ง channel YouTube ค่ะ วันนี้ก็พ่อกับแม่น้องนุ่นลูกชาวนานะคะ มาเยี่ยมมาเยียน
วันนี้
สาระเกษตรดมถึงบ้านค่ะ พาทีมงานมาดูรถเกี่ยวเพชรเจริญการช่าง
เขามันมีรุ่นเดียวกันนะว่างๆเบิ่งที่แรกเรียนมันเป็นรุ่นเดียว
รุ่นเดียว
ครับรุ่นเดียวกันเลย
เราไม่น้อยกว่าไรพอ
ฮะ
ญี่ปุ่น
เม็ดน้อยบ่ค่อยได้เกี่ยวกับเขาดอกเพราะเม็ดน้อยอยู่คนละที่กันเขาสิอยู่รอโซน
นุ่น
ต่อไหมสปอย
เออ
ตมปอย
อยู่โซนนม
นี่ไม่ได้หาไว้บ่
บ่ได้ไปทางนั้น
เจ้าทิ้นยังไงบ่หา
เจ้าทินบ่เคยไปทางนั้นจักเที่ย ทางนี้มาทางปากคำขึ้นไปภูเขา
แต่ผมมีผมก็ยังไปเกี่ยวทั้งทางบ้านพอเลยไปเกี่ยวอยู่หลอดเลาะหน้าก็เคยเกี่ยว
แม่นอยู่ทางโซนสมปอยบ่เคยเข้าไปจักเที่ยหน้าปังก็บ่เคยเข้าไป หน้าปีก็บ่เคยเข้าไป
ก็เอาเลย
เอาไอ้เนี่ย
จ้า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 เดี๋ยวให้พี่
พ่อน้องนุ่นมาดูรถเกี่ยวอยากมาดูเพชรเจริญ
เปลี่ยน
จ้าจ้าเดี๋ยวให้พี่เนไปคุยกับกำนันก็ได้แม่ เดี๋ยวพัฒนิวนะทูก็หายเจอนึงเด้อตอนนี้หนูก็ได้อยู่บ้าน จ้าจ้าจ้าโอเค
เขากำลังจับบอก
จ้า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 
เขาน้องพ่อก็ติ
มันอยู่สองเล่าตำรวจมามัดจำไว้แต่ตำรวจยังไม่มาเอาก็เลยว่าถ้าพี่จะเอาให้พี่ไปหากำนันก่อนเพราะว่า ถ้าว่า ไปถ้าแล้ว
ต้องกันไปแดงกลับไปหนีไปเลย
เพราะว่ามันอยู่สองเราท่านเอง
เขาไม่ได้สอบยังเลยบ่เลย
วันนึงเลย
เมื่อวานนั่นเลย
เฮ็ดยังไงเขาเฮ็ดยัง
บ่เห็นยังหรอก
เก็บกลางห่มในแดน
มันจะปาก
มันปาก
โอ้มันเป็นผู้โพนตัว
อันนั้นเป็นผู้
ชื่อว่าไปแก้เกี่ยวดันพอ
นะ
แก้เกี่ยวดัน
นี่แล้วนี่เฮ็ดนี่แหละ
มันม่วนเด้ผมว่า
นะ
มันม่วนบอกผู้โพนเกี่ยวเขาเหี่ยว
ม้วนละขั้นพร้อม
ม่วนละขี้ข้านไปเฮาให้มันมีค่ายข้อกันบ่
เดี๋ยวมันนี่มันดังพร้อมเนี่ย
แม่ทุ่งทุ่งทุ่ง เราได้อยากมาเบิ่ง
มันโป่ง
เอาน้ำมาให้มูนะอัด
นั่นผมไปม่วนอยู่
มันโป่ง
คุ้งน้ำ
ไปม่วนอยู่ไหน
ผมเห็นก็มูอยู่แห้งเลย ก็เล่นไม่ยาว
โป่งดีนะนี่
ค่ะ
มันโป่งดี
มันโล่งดีหนูว่า
อยู่นี่
แต่สมไง
มันโล่งมันโป่งดี
แต่ผม นั่นใกล้ๆผมกำลัง ไม่
ทำภาษาอะไรวะ
ครับ
เขายืดมาให้เลย
เขายืดมาให้เขาก็มายืดใส่เอานะเขาถามแต่ว่าวงเขาเท่าไหร่ ใส่ของรุ่นไหนรุ่นไหนเขาเทียบมาให้
มันเท่าไหร่อัน
ตัวเล็กนี่6,900ต้นเล็ก
ตัวเล็ก
ว่าน่าจะถึงหมื่น มันก็ตามราคาเหรียญที่เขาสั่ง เขาเป็นเราก็จะตัดเลเซอร์ให้แล้วก็อันนี้ยืดอันนี้ให้วงตามเขาเองเราก็ใส่รุ่นไหนรุ่นไหนสินะเราก็โทรมาเหรียญน้ำอยู่เราที่เขามาหา ของเราขั้นสุดท้ายเลยเราบ่เฮ็ดคืออูอื่นนี่เราเฮ็ดซ้ำเราเฮ็ดได้ เฮ็ดซ้ำพ่อ อูอื่นเนี่ยส่งลูกค้าว่าท่านหลายอูเลย เล็งใส่อยู่
มัน
รับออเดอร์หลายเฮ็ดว่าท่าน
มันเราเห็นหน้าผมเนาะ ป้าลูกน้องวัดปุ๋ย
แปรงฟันยัง
ยัง อาบน้ำแล้ว
กูบ่ไปแปรง เมื่อไปแปรงมือลังบอก
การตัวตังเลย
รอยเสียมันใส่เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ดีกว่า
บ่ใส่สองลูกขึ้นกระเจ้า
<laughs> มันงามอยู่พอ มันบ่จำเป็นนะเนาะเนาะแม่เนาะเก็บเงินไว้ซื้อเติมน้ำมันเกี่ยวกันไปหยัง
แม่เห็นตู้แอร์ อุ้ยแม่เห็นกับคนตกแต่งไฟแต่ก็เป็นลายตาอันนั้น
เอามาอย่างตู้เอ๋
เนาะ
ต้นไม้กะหลาย
บ้านเฮามันบ่เป็นตาดอกเนาะ บ้านเฮามันต้นไม้มันหลาย น้ำคลองน้ำหยังนั่นขนใหญ่มันบ่คือทางภาคกลางเขาเด้
แมน ก็แต่ว่าเพิ่นกับแต่ว่าเนาะเพิ่นนั่นอัน ปีใต้ เขาก็เลยโอเคอยู่
ยังไม่ได้ใส่ท่อนะคะ เปลี่ยนโบไหมยังไม่ ได้ใส่ปลายเลยอะ
ยังไง
ใช่หรอ
ฮะ
ใส่ยิ่งหนาลบหนู มึงท่านใส่
พอใส่ยังเดิมๆอยู่
โอ้ขึ้นมือเอาตัว
เป็นมืออย่างเดียว52 54
เจอนะ แต่ผมว่าหนาอยากเร็วอยู่ หนาเพราะว่าหนาเร็ว
บ่มันหนาบ่น่าจะเป็น น่าจะพอดี
แล้วมันไหน เอาอีกลองนึง ไม่ได้ปรับสองหนาเลย อันนี้วิ่งสองตัว เพราะว่าหนาอยากเร็วอยู่ช่วยช่วงนี้มา
จะเร็วง่ายถ้าเจอข้าวล้มมันก็ข้าวล้มมันดีนะถ้าเจอข้าวตั้ง
ฝากอยู่ฝาก
ถ้าเข้าล้มช้าก็ดันไม่ได้สู้ได้ตากไม่ได้ที่เก่า เขี่ยไม่ทันดัน มันเหมือนปั่น
เลย รับรองเลย
ก็ได้ดีมอเตอร์ มักจะเลย มอเตอร์ปั่นหนาไหม
สิบเขาจะบ้านก็ปั่นได้
ก็ พ่อกับแม่น้องนุ่นมาดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ความแตกต่างระหว่างรุ่นต่อรุ่น แล้วไงเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
พอสั่นพอหยอด
เงามันสิได้ มันแปลงอย่างเดียว ต้องมีอูแล้วเขามีเสียใส่
ลูกเท่าไหร่ปั๊ม
ฮะ
ซื้อ3-4 ปีแล้ว15,000
ยังไหนน่ะ25นี่เท่าไหร่
แม่น25นี่ ไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่มันยัง14เลยข้างหน้า มันตก30กว่า
มันตามก็มี36 34